สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับวันนี้นะคะรายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนนะคะได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะโดยในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณรัฐฤทธิ์จักรวรรดิโยธินนะคะพนักงานคดีปกครองชำนาญการค่ะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็ยินดีสำหรับรายการนะฮะวันนี้เราก็จะใช้ถ้อยคำง่ายๆนะฮะเพื่อที่จะพูดคุยด้วยความเป็นกันเองก่อนอื่นนะฮะเวลาเราเดินนะครับเข้าไปในซอยหรือวัดหรือสวนสาธารณะเนี่ยเราก็มักจะพบเห็นสุนัขจรจัดนะครับบางครั้งเป็นสุนัขจรจัดที่เราก็ไม่รู้ว่ามีเจ้าของหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดมันกัดเราปัญหาก็คือว่าใครจะต้องรับผิดชอบเราก็เลยต้องมาแยกกันก่อนว่าสุนัขนะฮะที่มากัดเราตัวนั้นน่ะมันเป็นสุนัขของใครซึ่งก็เป็นปัญหาเรื่องใหญ่เพราะว่าถ้าเกิดมันมีสุนัขมากัดเราเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของหรือคนที่ให้อาหารที่มีจิตเมตตานะฮะเสมือนเป็นเจ้าของเนี่ยก็มักจะปฏิเสธความรับผิดชอบเสมอว่า เนี่ยไม่ใช่สุนัขของฉันนะ มันมาใส่บ้านฉันอยู่นะบางครั้งเราเองซึ่งเป็นผู้ให้อาหารเนี่ยนะให้อาหารทุกวันเนี่ยเราก็อาจจะ พูดภาษาเข้าใจง่ายๆก็คือข่าวซวยหรือไม่ว่าจะต้องรับผิดชอบในกรณีที่หมาตัวนั้นน่ะที่เราให้อาหารทุกวันเนี่ยไปกัดคนอื่นข้อนี้เนี่ยหลายคนที่เป็นคนใจบุญแล้วก็มีความกังวลใจว่าเอ๊ะทำบุญแล้วเนี่ยจะเป็นบาปหรือไม่นะหรือนำอาหาร ไปให้แล้วเนี่ยจะนำความเดือดร้อนมาให้ในภายหลังหรือไม่ วันนี้เองเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยใน 2-3 เรื่องด้วยกันก็คือ 1 ในกรณีที่สุนัขเนี่ยมันมีเจ้าของใครต้องรับผิดชอบแล้วก็กรณีที่สุนัขนั้นมันไม่มีเจ้าของใครจะต้องรับผิดชอบ และถ้าเกิดเราให้อาหารนะฮะอาหารกับหมาจรจัดไม่ว่าจะเป็นตามที่ต่างๆเนี่ย มันจะเป็นความผิดไหมซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น3กรณีดังนั้นเราก็เลยจะต้องแยกก่อนว่าสุนัขจรจัดหรือสุนัขเนี่ยมันเป็นสุนัขจรจัดหรือมีเจ้าของนะเมื่อไวๆนี้ก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาซึ่งคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยได้วางหลักเรื่องสุนัขจรจัดหรือสุนัขมีเจ้าของเนี่ยไว้ดังนี้ก็คือคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1639/2556 2565 ซึ่งวางหลักไว้ว่าจำเลย ได้เลี้ยงดูให้อาหารเป็นประจำ ให้สุนัขตัวนั้นน่ะนะนอนในบริเวณบ้านของจำเลย นะแล้วก็คลอดลูกนะใต้ถุนบ้านของจำเลย และเคยมอบลูกสุนัขให้แก่คนอื่นที่มาขอ ซึ่งพฤติการดังนี้เนี่ยนะฮะ เดิมเนี่ยสุนัขเนี่ยมันไม่ใช่มีเจ้าของแต่ต่อมาเนี่ยคนเลี้ยงหรือคนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนใจบุญเนี่ยเลี้ยงดูอย่างเป็นเจ้าของศาลฎีกาก็เลยมองว่าจำเลยเลี้ยงดูสุนัขดังกล่าวเนี่ยอย่างเป็นเจ้าของ ไม่ใช่เพียงแค่ให้ความเมตตาแก่สุนัขจรจัดทั่วไปเท่านั้นคดีนี้สุนัขตัวดังกล่าวเนี่ยมันไปกัดเด็กเสียชีวิตการที่จำเลยให้อาหารสุนัขจรจัดมาหลายปีเท่ากับว่าจำเลยเป็นเจ้าของสุนัขนั้นแล้วโดยการเลี้ยงดูเมื่อสุนัขกัดเด็กถึงแก่ความตายเท่ากับว่าจำเลยประมาทและการกระทำนั้นเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจึงเป็นความผิดอาญาถือว่าผู้เลี้ยง อาหารสุนัขจรจัดเป็นประจำปล่อยปละละเลยให้สัตว์นั้นเที่ยวไปในโดยลำพังจนเกิดอันตรายแก่ผู้อื่น นอกจากนี้เมื่อจำเลยปล่อยปละละเลยสัตว์นั้นไปกัดคนอื่นถึงแก่ความตายจึงถือว่าความเสียหายเกิดขึ้นจากสุนัขจรจัดดังกล่าวจำเลยซึ่งเป็นบุคคลให้อาหารสุนัขจรจัดนั้นจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ฝ่ายเด็กที่ถึงแก่ความตายเพราะสัตว์นั้นด้วยซึ่งกรณีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเดิมเนี่ยสัตว์หรือสุนัขตัวนั้นเนี่ยมันไม่มีเจ้าของหรอกแต่ต่อมาเนี่ยด้วยความเมตตาเราก็ไปรับเลี้ยงสุนัขนั้นแล้วก็ปล่อยให้สุนัขนั้นเนี่ย มานอนในบ้านเราบ้างนะแล้วก็คลอดลูกในบ้านเราบ้าง เมื่อสุนัขเนี่ยมันไปกัดคนอื่นเนี่ยเราก็เลยปฏิเสธความเป็นเจ้าของสัตว์ไม่ได้อันนี้ก็เป็นกรณีที่ ศาลฎีกาเนี่ยท่านวางหลักกรณีสัตว์นั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นเจ้าของคือถ้ามันเป็นเจ้าของก็คืออยู่ในบ้านนั้นคนนั้นเป็นคนเลี้ยงอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าเกิด สัตว์นั้นเนี่ยมันเป็นสัตว์จรจัดและต่อมาเนี่ยกลายเป็นว่ามีคน รับเลี้ยงแล้วเลี้ยงไปเลี้ยงมาเนี่ยมันกลายเป็นสัตว์ที่ มีเจ้าของ
ค่ะซึ่งจริงๆเรื่องนั้นนะมักจะมีประชาชนเนี่ยเข้าใจผิดกันเป็นจำนวนมากเพราะว่าเขาก็มองว่าเป็นสุนัขจากที่ไหนก็ไม่รู้เข้ามาอาศัยในบ้านเราใช่ไหมคะแต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพอเขาไปกัดหรือว่าไปทำความเดือดร้อนด้านนอกก็เลยกลายเป็นมาบอกว่าฉันไม่ใช่เจ้าของส่วนมากมักจะเกิดขึ้นอย่างนี้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ แล้วกรณีนี้ค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าแล้วถ้าสุนัขจรจัดตัวนั้นเป็นสุนัขจรจัดจริงๆที่ไม่ได้มีเจ้าของไม่ได้ไปอาศัยอยู่ตรงไหนเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราถูกกัดเนี่ยเราต้องทำอย่างไรคะ
อ่า ในกรณีที่สุนัขตัวนั้นเนี่ยนะฮะมันเป็นสุนัขจรจัดนะฮะแล้วมันก็เป็นสุนัขจรจัดจริงๆไม่มีเจ้าของ ถ้าเกิดเราถูกกัดเรื่องนี้มันก็มีทางออกแล้วก็อาจจะนำมาสู่การฟ้องร้องเป็นคดีปกครองได้ ซึ่งในเรื่องนี้เองเนี่ยนะตัวอย่างก็มีคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องคร่าวๆอยู่ว่าบ้านของผู้ฟ้องคดีเนี่ยอยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่ง ผู้ฟ้องคดีทำอาชีพฟาร์มเลี้ยงนกกระจอกเทศ ปรากฏว่ามีสุนัขเนี่ยที่อาศัยอยู่บ่อขยะซึ่งเป็นพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งไม่ปรากฏว่าสุนัขตัวนี้หรือฝูงนี้มีเจ้าของเน้นคำว่าไม่มีคนเลี้ยงดูอย่างเป็นเจ้าของ ได้มารบกวนทำร้ายนกกระจอกเทศทำให้นกกระจอกเทศ พ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์ของผู้ฟ้องคดีเนี่ยมีทั้งตายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บส่วนนกกระจอกเทศที่เหลือก็ตกใจหวาดผวาแล้วก็ไม่ออกไข่อีกเลย กรณีนี้เนี่ยผู้ฟ้องคดี ก็มีหนังสือขอให้อบต.เนี่ยดำเนินการกับสุนัขจรจัดที่อยู่กับบ่อขยะของอบต.นั้น แต่อบต.ก็ยังไม่ได้ดำเนินการแก้ไขแต่อย่างใด ในกรณีนี้เนี่ยศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษา โดยวินิจฉัยว่าสุนัขถือเป็นสัตว์ควบคุมตามมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้าพ.ศ. 2535 ซึ่งควรจะต้องมีเครื่องหมายประจำตัวสัตว์แต่เมื่อมีการพบเห็นสุนัขในบริเวณบ่อขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลแห่งนั้นโดยไม่ปรากฏเครื่องหมายประจำตัวสัตว์ เจ้าพนักงานท้องถิ่น ย่อมมีอำนาจจับสัตว์ควบคุมนั้นเพื่อกักขัง ตามมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติเดียวกัน แต่ปรากฏว่าองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นเนี่ย มิได้ดำเนินการควบคุมสัตว์จรจัดดังกล่าวเพื่อประโยชน์ในการรักษาสภาวะความเป็นอยู่ที่เหมาะสมและดำรงชีพของประชาชนในท้องที่หรือเพื่อป้องกันอันตรายจากเชื้อโรคที่เกิดขึ้นจากสัตว์ซึ่งเป็นไปตามมาตรา 29 และมาตรา 30 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช 2535 หรือเพื่อป้องกันโรคและระงับโรคติดต่อหรือควบคุมดูแล และบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือเพื่อบำรุงและส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎรในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งนั้นตามอำนาจหน้าที่ทั้งนี้ตามมาตรา 67 และมาตรา 68 แห่งพระราชบัญญัติ สภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 ศาลจึงวินิจฉัยว่ากรณีนี้ถือว่าอบต.ละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติทั้งนี้ตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อ 1751/2559 เราก็เลยต้องมาดูกันนะฮะว่ามาตรา 29 เนี่ย ของพรบว่าด้วยการสาธารณสุขปี 35 เนี่ยท่านบัญญัติไว้อย่างไรนะซึ่งมาตรา 29 ของพระราชบัญญัติ การสาธารณสุขพุทธศักราช 2535 เนี่ยบัญญัติว่าเพื่อประโยชน์ในการรักษาสภาวะความเป็นอยู่ที่เหมาะสมกับการดำรงชีพของประชาชนในท้องถิ่นหรือเพื่อป้องกันอันตรายจากเชื้อโรคที่เกิดจากสัตว์ให้ราชการส่วนท้องถิ่นมีอำนาจ ออกข้อบัญญัติท้องถิ่นกำหนดให้ส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมดของพื้นที่ในเขต อำนาจของราชการส่วนท้องถิ่นนั้นเป็นเขตควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์ได้ ซึ่งมาตรา 30 วรรคหนึ่งเนี่ยบัญญัติไว้ในกรณีที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นพบเห็นสัตว์ในที่หรือทางสาธารณะอันเป็นการฝ่าฝืนตามมาตรา 29 นั้นโดยไม่ปรากฏเจ้าของก็ให้อำนาจเจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจกักสัตว์ดังกล่าวไว้เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 30 วันเมื่อพ้นกำหนดแล้วยังไม่มีผู้ใดมาแสดงหลักฐานการเป็นเจ้าของเพื่อรับสัตว์คืนก็ให้สัตว์นั้นตกเป็นของราชการส่วนท้องถิ่นนั้นซึ่งถ้าเกิดเราดูจาก คำพิพากษาและกฎหมายเนี่ยเราจะเห็นว่าในกรณีที่สัตว์จรจัดหรือสุนัขจรจัดเนี่ยมันเป็นสุนัขจรจัดจริงๆแล้วมากัดเราเนี่ยคนที่มีหน้าที่และความรับผิดชอบเนี่ยก็จะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะที่จะต้องคอยดูแล การที่จะไปบังคับให้คนที่มาเลี้ยงในกรณีแบบ มีความเมตตาเป็นครั้งคราวมารับผิดชอบเนี่ยจึงเป็นไปไม่ได้นะฮะเพราะว่าเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลหรือกรมปศุสัตว์เนี่ยเป็นผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายก็จะต้องมาดูแลรับผิดชอบในเรื่องนี้อันนี้ก็จะตอบปัญหาได้ว่าในกรณีที่สัตว์นั้นนะไม่มีเจ้าของ แล้วเจ้าของเนี่ยเลี้ยงดูอย่างเป็นเจ้าของนะฮะคนนั้นต้องรับผิดชอบถ้าสัตว์นั้นไปกัดแต่ถ้าเกิดสัตว์นั้นไม่มีใครเป็นเจ้าของเลยเป็นสัตว์จรจัดจริงๆนะ องค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลหรือกรมปศุสัตว์ก็จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในกรณีนี้หลายคนก็สงสัยต่อไปอีกว่า ถ้าเกิดเราให้อาหารสุนัขจรจัดเพื่อทำบุญจะเป็นความผิดไหมกรณีนี้จะเป็นความผิดหรือไม่พฤติการอย่างไรจะเป็นความผิดต้องเลี้ยงสัตว์ขนาดไหนหากเราเพียงแค่โยนไก่สักไม้หนึ่งให้สุนัขที่น่าสงสารเนี่ยมันจะถึงขนาดเป็นความผิดไหมซึ่งกรณีนี้เองเนี่ยนะฮะก็เคยมีคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดไว้เช่นกันตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง 351/2553 ซึ่งกรณีนี้เองเนี่ยเป็นกรณีที่มีคนใจบุญนะฮะให้อาหารแก่นกพิราบซึ่งพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร เรื่องมีอยู่ว่า ผู้ฟ้องคดีเนี่ยนำเศษอาหารที่เหลือจากการเลี้ยงสุนัขมาโปรยหน้าบริเวณบ้านของตัวเองเพื่อให้นกพิราบมากินเศษอาหาร กองสุขาภิบาลชุมชนและ ประเมินผลกระทบต่อสุขภาพสังกัดกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขนะฮะได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเห็นว่าไอ้กรณีของผู้ฟ้องคดีเนี่ยน่าจะเป็นเหตุเดือดร้อนรำคาญจริงๆเนื่องจากบริเวณหน้าบ้านของผู้ฟ้องคดีเนี่ยและบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมีกลิ่นอับชื้นนอกอาคารเนี่ยไม่พบเศษอาหารตกค้างแต่ในบริเวณบ้านของผู้ฟ้องคดีเนี่ยกลับพบเศษอาหารตกค้างเล็กน้อยมีนกพิราบป่วยแยกขังไว้ในกรง4ตัวและมีที่พักนก ระหว่างต้นมะม่วง และผนังอาคาร 6-7 อันมีนกพิราบเนี่ยเกาะอยู่นะในที่พักนกเนี่ยจำนวนมากอีกทั้งเมื่ออาหารที่เหลือจากการเลี้ยงสุนัขแล้วเนี่ยนกพิราบจำนวนมากบินเข้ามาในบ้านของผู้ฟ้องคดีเพื่อกินเศษอาหารที่เหลือ ซึ่งผู้ฟ้องคดีเนี่ย ตั้งใจและมีพฤติการตั้งใจให้อาหาร สัตว์นั้นในบริเวณบ้านของตัวเองในขณะที่นกพิราบเนี่ยบินเข้ามาในบ้านมีฝุ่นฟุ้งกระจายพร้อมมีมูลนกในบริเวณใกล้เคียงด้วย โดยผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็ยอมรับกับเจ้าหน้าที่ว่าผู้ฟ้องคดีเป็นคนโปรยเศษอาหารเพื่อเป็นอาหารนกพิราบเองอันเป็นการสงเคราะห์สัตว์เมตตาธรรมแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยรับฟังได้ว่าผู้ฟ้องคดีเลี้ยงนกพิราบดังกล่าวซึ่ง เป็นการให้อาหารนกพิราบของผู้ฟ้องคดีเนี่ยทำให้เกิดฝุ่นฟุ้งกระจายพร้อมทั้งมีมูลนกและกลิ่นอับชื้นบริเวณบ้านของผู้ฟ้องคดีและในละแวกใกล้เคียงด้วยพฤติการเป็นเหตุให้เสื่อมหรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพอันเป็นกรณีที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อยู่อาศัยในบริเวณใกล้เคียงกับบ้านของผู้ฟ้องคดี การให้อาหารนกพิราบของผู้ฟ้องคดีเนี่ยจึงเป็นเหตุรำคาญตามมาตรา 25 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช 2535 ซึ่งตามมาตรา 26 แห่งพระราชบัญญัติเดียวกันให้อำนาจผู้อำนวยการเขตซึ่งกรณีนี้เป็นกรณีที่เกิดขึ้นในเขตกรุงเทพมหานครถ้าเป็นกรณีขององค์การบริหารส่วนตำบลก็จะเป็นกรณีของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะฮะผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ยจะมีคำสั่งห้าม ให้ มิให้ก่อเหตุรำคาญในสถานที่เอกชนรวมทั้งระงับเหตุรำคาญนั้นด้วยผู้อำนวยการเขตจึงมีอำนาจออกคำสั่งห้ามผู้ฟ้องคดีก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญพร้อมทั้งให้ระงับเหตุรำคาญตามบทกฎหมายดังกล่าวได้ ดังนั้นการออกคำสั่งของผู้อำนวยการเขตเป็นการใช้อำนาจในการระงับกำจัดและควบคุมเหตุรำคาญตามกฎหมายคำสั่งของผอ.เขตจึงเป็นกรณีที่ชอบด้วยกฎหมายอันนี้เป็นกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาเราก็ต้องมาดูว่าเหตุเดือดร้อนรำคาญตามมาตรา 25 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช 2535 เนี่ยหมายถึงอะไร ซึ่งมาตรานี้เนี่ย ให้ความหมายว่า เหตุหนึ่งเหตุใดอันอาจก่อให้เกิดความเดือดร้อนของประชาชนผู้ที่อยู่อาศัยในบริเวณใกล้เคียงซึ่งมีสาเหตุมาจากการกระทำดังต่อไปนี้ 1. แหล่งน้ำทางระบายน้ำที่อาบน้ำส้วมหรือที่ใส่มูลหรือเถ้าหรือสถานที่อื่นใดซึ่งอยู่ในทำเลไม่เหมาะสมสกปรกมีการสะสมหรือหมักหมมสิ่งของมีการเทสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยเป็นเหตุให้มีกลิ่นเหม็นหรือละอองเป็นพิษหรือเป็นหรือน่าจะเป็นที่เพาะพันธุ์พาหะนำโรคหรือก่อให้เกิดความเสื่อมหรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ การเลี้ยงสัตว์ในที่หรือโดยวิธีใดหรือมีจำนวนเกินสมควรจนเป็นเหตุให้เสื่อมหรืออาจอันตรายต่อสุขภาพกรณีนี้เนี่ยที่มีคนให้อาหารด้วยความเมตตาก็อาจจะถือว่าเป็นการ ก่อให้เกิดเหตุรำคาญได้ตามกฎหมายนี้แม้ว่าการให้อาหารสัตว์ในที่สาธารณะเป็นครั้งคราวด้วยความเมตตาก็อาจถือเป็นการทิ้งสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยลง บนที่หรือทางสาธารณะซึ่งกรณีนี้เนี่ยมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทตามมาตรา 32 แห่งพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพ.ศ.
2535 และหากความผิดนั้นเนี่ยเข้าข่ายเป็นเหตุเดือดร้อนรำคาญตามมาตรา 25 แห่งพระราชบัญญัติสาธารณสุขพุทธศักราช 2535 ก็มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 25,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับได้เช่นกัน ดังนั้น ความมีเมตตาของเราต้องอยู่ในขอบเขตตามกฎระเบียบและกฎหมายของสังคม ที่สังคมตกลงร่วมกันในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขด้วยนะครับ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณรัฐฤทธิ์จักรวรรดิโยธินนะคะพนักงานคดีปกครองชำนาญการนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055909550-9 และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ เพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก สำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ